ถึงว่าปีนี้ฟอร์มดีน่าดูเลยก็บอกเป็นตัวจี๊ดเลยในปีนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
เออเออเออทีนี้พูดถึงไอ้เรื่องความเป็นตัวจงตัวจี๊ดเนี่ยถือว่าเป็นจุดเด่นของพี่ก้องเลยถูกไหม
ใช่ครับ
มันติดตัวมาแต่เด็กเลยไหม
ผมว่าผมก็ติดตัวตั้งแต่เด็กครับ
อืมอืมเรามีวิธีการฝึกยังไง
ไม่รู้ว่าผมก็เตะเตะบอลเนี่ยเออ
เหมือนเป็นพรสวรรค์นะนะ
ใช่ไม่รู้ครับ
เฮ้ยมีใครรู้บ้างวะ ไปเรียกพี่อ้วนมาคุย
คู่แข่งคนไหน ที่เราเจอแล้วแบบรู้สึกว่าเป็นยากที่สุดผ่านยากมาก
เออ เออเออเออ
ผมว่าผมไม่ค่อยนี่ไม่ค่อยได้กลัวอะไรแบบว่าผมก็สู้
อ่าคือพร้อม
ผมก็ผ่านได้หมดอ่ะ
ใช่ใช่เพราะเพราะใช่ใช่ครับ
พร้อมชนพร้อมชนพร้อมผ่าน
เออชลบุรีฟังไว้นะไปหาไอ้ตัวนี้มา
แต่
ฮะ
ไปหามาให้มามาป้องกัน
เออเวลาลุ้นกันไง
มาป้องกัน
เออจับตัวนี้ลงเลยผ่านเพื่อนไม่ได้
โต๊ะเล็กเช็คอินอินแน่อินชัวร์รั่วๆเรื่องฟุตซอ
เย
ลเจอกันเป็นประจำนะทุกวันพฤหัสหกโมงเย็นทาง
้
ZENSE Football นั่นเองนะจ๊ะก็อยู่กับพี่กันตองกับเจ๊ดำเช่นเคย
ใช่ อ่าแล้วก็นี่ใครอ่ะอยู่ด้วยทำไมอ่ะ
เราชื่ออะไรเนี่ย
แล้วผม อธิปพงศ์ มุ่นพรายครับ
อ๋อชื่อเล่นชื่ออะไร
แล้ว ชื่อกล้องครับครับครับ
ก้องเหรอพี่ก้องเหรอ
อ๋อ
ครับครับ
พี่ก้องเหรอ
เดี๋ยวไม่ต้องเราเราเป็นใครอ่ะ
เป็นนักฟุตซอลที่ท่าข้ามครับ
เออ
อ๋อแต่ว่ารู้ใช่ไหมว่านี่ยังไม่ถึงคิวเราพูดนะ
เออยัง
อะไร
เออรอรอแป๊บนึงรอแป๊บนึง
ยังยัง เออไปก่อนเออไปก่อนก่อนที่จะไปคุยกับเรานี่ค่ะนะเสื้อสวยๆจาก
เออไว้ก่อน
iMoney เพียงแค่กดไลค์กดแชร์คลิปนี้เปิดเป็นสาธารณะส่งรางวัลด้วยกันเยอะ
อ่า เฉียบเลยฝากด้วยฝากด้วยนะก็กดไลค์กดแชร์กันไปนะพร้อมไหมพร้อมคุยกับเรานะพร้อมนะ
พอแล้ว ครับ
ตอนเด็กๆเรียนที่ไหนอะไรยังไงบ้าง
เรียนประถมนะราชวิทยาครับที่เพชรบุรีครับ
อ๋อที่บ้านเกิด
ใช่ครับ
เป็นคนเพชร
อ่า
คนเพชรครับ
แล้วก็เรียนในเพชรมาตลอด
ใช่ครับแล้วก็มัธยมเข้าไปเรียนเบญจมะเทวทิตครับ
อืม
นี่สำเนียงคนเพชรนะ
อ่าแน่นอนในคนเพชร
ต้องเนินๆนิดนึงนะ
อ่านี่คนเพชรจะพูดชัดไหมล็อก
<laughs>
แล้วยังไงต่อแล้วจบมัธยมนี่ตอนนี้เราเริ่มเข้าแบบฟุตซอลแบบจริงจังหรือยัง
ยังครับผมก็เข้าไปเรียนไปสมัครมหาลัยที่เพชรก่อนครับ
ครับ
แล้วก็มีแบบพี่ชวนไปเตะฟุตซอลไหมตอนเย็นเงี้ยแบบเขามีมาซ้อมที่นี่ที่
อืมอืม อันนั้นคือโตแล้วนะนั่นคือเป็นวัยรุ่นแล้วถูกไหม
ใช่ครับ
เข้ามหาลัยก็สิบแปดสิบเก้าแล้วนะ
สิบแปดแล้วครับ
อ๋อ
อ่า
เขามีลงทีมกันเด็กเพชรบุรีอ่ะ
อ่า
ครับ
แล้วลงทีมกับห้องเย็นท่าข้ามอย่างเงี้ย
จ้ะ
อ่า
แล้วผมก็มากับพวกพี่ที่รุ่นพี่ที่เพชรบุรี
อ๋อคือติดต่อให้ตามเข้ามาเ
อ่า
ใช่ครับ
พื่อมาลงทีมเป็นเด็กเพชรมาเจอ
อ่า
ใช่ครับ
กับห้องเย็นท่าข้ามที่นี่อ๋อ
ใช่ครับพี่ก็ชวนมาเตะครับ
อ่าแล้วเป็นไงไปวาดลวดลายอะไรมาเขาถึงเรียกมา
อ๋อ เออเป็นไงบ้าง
ผมก็มาซ้อมลง
อยู่เนี่ย
ประธานสโมสรห้องเย็นพี่อ้วนครับ
อืมพี่อ้วนประธานอ้วน
ครับ
ใช่ครับเขา ชวนมามาอยู่ด้วยไหมมาเล่นฟุตซอลครับ
อ่าเราก็คงเล่นตัวละมั้ง
อ่าอ่า
ผมก็ไม่พี่
เฮ้ย
ผมก็ไม่ ลองลองสักทีมึงไม่รู้เลยสโมสรห้องเย็นคืออะไร
อ๋อคือไม่รู้เลย
ไม่รู้ ไม่รู้แล้วผมไม่ได้
อ๋อคือ
ที่
ติดตามเลยเลย
ที่ตั้งใจเป็นนักฟุตซอลก็ได้จริงคุณตั้งใจเล่นกีฬาหรือเปล่า
เท่ากับว่าคุณจับพลัดจับผลูมากับรุ่นพี่
ใช่ครับ
เพื่อจะมาเตะฟุตบอลเตะฟุตซอล
อ่ะก็ช่วย
แต่
ออกกำลังกายสนุกสนุก
ช่วยเขาซ้อมอะไรอย่างงี้
ใช่ครับผมไม่ได้คิดอะไรครับที่มาโอ้
สุดท้ายกลายเป็นว่าไอ้ไม่คิดอะไรเนี่ยไม่กดดันเล่นดี ประธานอ้วนชวนเลย
ใช่ครับเขาให้ให้ไปเล่นราชบุรีก่อนมันมีที่พี่ที่เพชรบุรีที่มาลงทีมเนี่ยเขา
อ่า
ครับ
เล่นราชบุรีกันอยู่แล้วดีหนึ่ง
อาๆ
อ๋อ
ๆ ๆ
แล้วก็ไปเล่นกับเขาเลขสอง
ก็ไปเริ่มที่นั่น
อา
ใช่ครับ
อ่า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 
อ๋อ ไปซ้อมที่นู่น โอ้ นั่นก็ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นของการเล่นฟุตซอลอาชีพครั้งแรก
ใช่ครับ
อ่าเห็นบอกว่าเป็นแก๊งเดียวกับพี่เต้ยด้วยเหรอ
ใช่ครับ
อ่าอ่า
ก็มาด้วยกันเลยเมื่อก่อนเนี่ยนั่งรถจากเพชรบุรีมาซ้อมพี่ต้น
อ๋อปกติเขามีแต่เลือดสุพรรณไปด้วยกันมาด้วยกันนี่เลือดเพชรบุรีก็ไปด้วยกันมาด้วยกันเหมือนกันเหรอ
หลังจากเล่นราชบุรีเสร็จไปไหนต่อ?
อืม
พี่อ้วนมาแบบไปซื้อทีมจากโคราชนะครับ
ครับ
ซื้อแล้วใช้ชื่อราชภัฏเพชรบุรีครับ
ซื้อสิทธิ์
ซื้อสิทธิ์
อา
อ่าโอเค
ตอนแรกคัดก่อนคัดก่อนคัดแล้วไม่ขึ้นครับ
อืม
อืม
แล้วก็เหมือนไม่ขึ้นแล้วก็ไปซื้อสิทธิ์จากโคราชครับ
อ่า
อ้อ
ก็เลยได้ขึ้นมาเลยทีนี้
ก็เลย
ก็เลยได้ขึ้นมาเล่นครับ
เราก็ตาม
แล้วก็เราก็ไปเล่นเล่นของราชภัฏเพชรบุรีแล้วครับ
อ๋อ
อ๋อโคราชเพชรบุรี
เพราะราชบุรีมันตกชั้นเลยครับปีนั้น
อืมอืม ก็เลยสลับขั้วมา
ก็เคยใช่ครับไปเล่นเพชรกัน
อืมอืม
แล้วไงต่อจากราชภัฏเพชรบุรีไปไหนต่อ
ก็แบบเล่นอยู่นู่นอยู่สองปีมันมีช่วงหลังๆครับพอขึ้นพอคัดขึ้นไทยลีกครับ
ครับ
ได้แชมป์แล้วก็ไปซ้อมที่เพชรแล้วไม่ได้มานี่แล้ว
อะฮะ
ทุกทีต้องมานี่ก่อนแล้วมา
อ๋อ อ่าอ่าก็คือตอนนั้นก็ไปก็คืออยู่ตรงนั้นแหละแบบเอาตรงนั้นเป็นโฟกัสเลย
ใช่ครับแล้วก็เรียนนู่นซ้อมนู่นเลยไม่ต้องมาเหนื่อยๆ
ก็ถือว่า ก็ ก็ดีอะ มันก็ไม่ต้องเดินทางอะเนาะ
ใช่ครับ
อืม
แล้วทำอีท่าไหนจับพลัดจับผลู พี่อ้วนดึงกลับมาอยู่ทีมนี้
เออ
ก็เหมือนเรียนจบเลยครับ
เออแล้วอยู่อยู่กับห้องเย็นท่าข้ามมานานแค่ไหนแล้วตอนนี้
ปีนี้ปีสองครับ
อ๋อปีที่สองแล้วนะก็ถือว่าปรับตัวอ่าปรับตัวเต็มที่แล้ว
อืมในนามห้องเย็น อา
ครับ
ถึงว่าปีนี้ฟอร์มดีน่าดูเลยก็บอกเป็นตัวจี๊ดเลยในปีนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
เออเออเออทีนี้พูดถึงไอ้เรื่องความเป็นตัวจงตัวจี๊ดเนี่ยถือว่าเป็นจุดเด่นของพี่ก้องเลยถูกไหม
ใช่ครับ
มันติดตัวมาแต่เด็กเลยไหม
ผมว่าผมก็ติดตัวตั้งแต่เด็กครับ
อืมอืมเรามีวิธีการฝึกยังไง
อืม
ไม่รู้ว่าผมก็เตะเตะบอลเนี่ยเออ
เหมือนเป็นพรสวรรค์นะนะ
ใช่ ไม่รู้
เฮ้ยมีใครรู้บ้างวะไปเรียกพี่อ้วนมาคุย
<laughs> พี่ว่าอาจจะเห็นอะไรไงแสดง
เออเออ
ต้องมีอะไรแหละแต่น้องอาจจะแบบไม่ได้
อืมอืมอืม
ไม่ได้เห็นตัวเองอะ
อ๋อไม่ได้เห็นตัวเอง
เออ คนอื่นเห็นอะไรอย่างงี้
ก็ก็คือสไตล์การเล่นเป็นแบบนี้มาตั้งแต่เด็กถูกไหมไอ้ประเภทเลี้ยงกินตัวจี้จ้าจี้จ้าอะไรอย่างนี้ถูกไหม
ใช่ครับ ใช่ครับ
เออเออแล้วมีเทคนิคเฉพาะส่วนตัวไหมเวลาเจอคู่แข่งแบบดวลหนึ่งต่อหนึ่งอะมีไหม
ก็มีซ้อมแบบผมชอบวิ่งนะครับวิ่งไปเหมือนเราวิ่งเยอะด้วยครับเขาพี่ว่าเขาชอบพวกคนใส่
อืม อา
speed แล้วครับ
อ๋อคือซ้อมวิ่งเป็นหลักเลย
อ๋อ
ใช่ครับ
อา
จะซิกแซกจะอะไรว่ากันไปแต่คือวิ่งเน้นวิ่งเลยเพิ่มความคล่องตัว
เน้น ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
ตลอด สอง ปีที่อยู่ท่าข้ามก็เท่ากับว่าคุณเนี่ยลุ้นแชมป์มา
อืม
สอง ปีแล้ว
ใช่ครับ
เออ
คู่แข่งคนไหนที่เราเจอแล้วแบบรู้สึกว่าเป็นยากที่สุดผ่านยากมาก
เออ เออเออเออ
ผมว่า ผมว่าเป็นเป็นเพื่อนเพื่อนผมที่เล่นที่ราชภัฏเพชรตอนนี้เล่นดีเล่นราชภัฏอยู่ครับ
อ่า
คือคุณไม่ให้พวกตัวทีมชงทีมชาติบ้างเหรอ
ไม่รู้ว่าผมเล่น แต่แต่กับเพื่อนผมผ่านไม่ค่อยได้แต่คนอื่น
อ๋อมันรู้ทาง
อ๋อ
คนอื่น
มันรู้ไง
เราไง
ใช่ครับ
มันรู้ทางเรา
มันเล่นมาด้วยกันตั้งแต่เด็กไง
ชื่ออะไรชื่ออะไรเพื่อนคนนี้ชื่ออะไร
ใช่ครับ ณภัทร รับประโคนครับ
ณภัทรรับประโคน
ใช่ครับ
อา
อ่า
แต่
ชลบุรีฟังไว้นะ ไปหาไอ้ตัวนี้ มา ฮะ
<laughs> ไปหามาให้มามาป้องกัน
เออ ก็เวลาลุ้นกันไง
มาป้องกัน
เออ จับตัวนี้ลงเลย ผ่านเพื่อนไม่ได้
เออเออเออ
แต่เขารู้ทางน่า
อ๋
ผ่านยาก
อ๋ออ่ะแล้วถ้าเกิดถัดจากเพื่อนเราคนเนี้ยมีใครไหมในลีกที่ตอนนี้ที่เจอที่ไรนี่เหนื่อยเราทุกที
อ
ผมว่าผม ไม่ค่อยนี่ไม่ค่อยได้กลัวอะไรแบบว่าผมก็สู้
อ่าคือพร้อม
ผมก็ผ่านได้หมดอ่ะ
ใช่ใช่เพราะเพราะใช่ใช่ครับ
พร้อมชนพร้อมชนพร้อมผ่าน
เออ
ฟอร์มการเล่นของพี่ก้องเนี่ยถึงขั้นว่ามีชื่อไปติดทีมชาติมาแล้วด้วย
ใช่ครับ
ตอนนั้นติดทัวร์นาเมนต์อะไรจำได้ไหม
คอนเนเช่าอะไร ไม่
<laughs> อะไรเช่าๆนะ
จำ
แป๊บนึงนะ
ถังเช่าอะไรนะ
จำชื่อไม่ได้
มึงจะกินถังเช่าเหรอพี่ก้องหรือไง
เออจำชื่อไม่ได้
หรือทัวร์นาเมนต์อะไรห้องเช่า award หรือไง
เอออุ่นเครื่องอะไรเออเออเช่า
คอนติเนนตัลอ่า แล้วก็ได้ลงเล่นไหม
ได้ลงครับ
อืมตอนนั้นสวมหมายเลขอะไร
สิบสามครับ
สิบสามโอ้โห lucky number เลยนะเออเออเออแล้วมีความประทับใจอะไรยังไงกับแบบการติดทีมชาติ
ก็ครั้งแรกก็ดีใจครับมีชื่อเข้าไปครับก็ตื่นเต้นครับไม่ไม่เคยเข้าไปซ้อมกับพวก
อืม เยอะแยะไปหมด อ่าอ่า
พวกพี่ๆเขา
อ่าแล้วพี่ๆเขาให้คำแนะนำไงบ้าง
ก็คอยบอกคอยสอนอะไร
มีใครที่แบบสนิทกับเราที่สุด
พี่ช้างครับเพราะพี่ช้างเขาก็รู้จักกับผมข้างนอกอยู่แล้ว
เอาเหรอพี่ช้างเหรอพี่ช้างกัปตันช้างนี่แนะนำไงบ้าง
อา
ก็คือบอก เวลาแบบโค้ชชอบงี้อย่างงี้แบบ เล่นยังไงเขาคอยใช่ครับ
แนะนำเลยบอกเลยว่าเฮ้ยเล่นสไตล์นี้เซต้าชอบอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่ครับ
อืม
โค้ชเซซ่าเขาเคยมาแบบแนะนำเราหรือว่า
เออ เออ
มาแบบบอกเราบ้างไหมสอนอะไรบ้าง
เขาก็บอกพวกแท็กติกพวกของเขาที่ให้เล่นนะครับ
อืมอืม
อืม
ว่าให้เลี้ยงกินตัวให้เลี้ยงอะไร
เออแล้วมีอะไรเพิ่มเติมที่แบบเรารู้สึกเออมันช่วยพัฒนาเราไว้จากคำสอนของเซซ่ามีไหม
เออ
ก็เหมือนแบบบอลอยู่ข้างบนเงี้ยครับ
ครับ
อืม
ให้รีบวิ่งเงี้ยแบบว่าบอลจะเข้าไม่เข้าไม่รู้ให้รีบวิ่งลงมานะครับ
อ๋
ให้ให้มันให้มันอยู่
อา
อ
หลังลายฟุตบอลฟุตบอลครับ
อ่าเป็นข้อแนะนำเล็กๆน้อยๆซึ่งแบบบางที
ใช่ครับ
อาๆ
เราอาจจะเผลอเลอเหม่อไปอะไรอย่างนี้เขาบอกเฮ้ยไม่ได้ต้องวิ่งกลับมา
ใช่
อืม
เขาว่าเพราะในฟุตซอลลีกในไทยมันไม่ค่อยมีคนวิ่งกลับมัน
อ๋
น้อยส่วนมันเดิน
อืม
อ
ส่วนมากหน้าเป้ามันก็เดินแบบบอลบอลเสีย
อ่ะคือเล่นแล้วพอเสียปั๊บก็จ็อกกลับมาเดินกลับ
อาๆ
ใช่ครับ
มาแต่นี่คือต้อง
ต้อง speed กลับครับ
speed มาเอาตำแหน่งเลยอย่างนี้อ๋ออ่า
ใช่ครับ
นี่ไง
นี่ก็ถือเป็น trick นะเป็น
ก็เขาจี๊ดอะวิธีการซ้อมมันปรับตัวยากไหมซ้อมเข้มไหม
trick นะอืม
ยากครับซ้อมที่ทีมชาติซ้อมเข้มครับ
อืม
แล้วผมไม่เคยแบบเข้าไป
อืม
ก็แท็กติกเล็กๆน้อยๆผมก็ไม่ค่อยรู้อะไรครับก็มี
ลากเรือ อ้อ
อืมก็คือ
เรียก
ลงรายละเอียดเลย
ใช่ครับผมก็ไม่ค่อยรู้ไป
อ่า
มันเวลาซ้อมมันน้อยด้วยครับแล้วก็มีแข่ง
อืม อ๋อซ้อมปั๊บต้องแข่งเลยเพราะนั้นก็ต้องแบบเข้มข้นเลยนะ
ใช่ครับ โอ้เช้าบ่ายซ้อมเข้มข้นเลย
แต่ว่า
<laughs> ไม่ได้นอน
<laughs> ไม่มีเวลาพักเลย
เอออย่างว่านะพี่ก้าระดับทีมชาติความเข้มข้นมันต่างกันระดับ
เออก็ธรรมดา
ใช่ครับ
สโมสรกับทีมชาติ
ต้องแย่งกันครับ
เออแต่อย่างว่านะก็คนตั้งเจ็ดสิบล้านคนนะคุณติดเป็นหนึ่งในยี่สิบอะใช่ไหมนะมันก็ต้องเอาหน่อยนะเออแล้วนี่ก็หวังจะกลับไปติดครั้งหนึ่ง
เออ
ใช่ครับ
ครับ
เอาใจช่วยนะ
ใช่ครับ
เอ
โชว์ฟอร์มให้ดี
ครับ
อ
อ่าเดี๋ยวรอไปเชียร์อ่าแล้วเดี๋ยวจะลืมเอาเสื้อเซ็นให้เจ๊ด้วย
ครับ
เอาอีกแล้วนะ
match worn match worn
เอาอีกแล้วนะเนี่ยขอขอตลอดเลยนะแล้วไม่เคยได้นะก็ยังขออยู่นะ
ใช่ใช่ ก็ขอเผื่อเผื่อพี่ก้องมันเคิร์มอ่ะ เนี่ยพูดขนาดนี้มึงไม่ถอดให้กูอีกเลย
ไม่น้องบอกว่าก่อนที่จะจะให้อ่ะจะพยายามติดทีมชาติใหม่อีกรอบหนึ่งก่อนแล้วเดี๋ยวจะให้แมตช์บอลทีมชาติไง
เออเอาใจช่วยเอาใจช่วยเอาใจช่วยอ่า
อ่า
เออกวนทีมชาติเขาเนี่ยอย่างไอซ์อยู่ทีมเดียวกันพูดถึงไอซ์หน่อย
เออ
แข่งเลยแบบว่าใครมาไม่สนชนหมดหวด
อ๋อ หวดหวดชนแหลก
เออ
หมด
อ๋อคือเขาจริงจังในสนาม
ผมก็ตัวใหญ่ก็ตัวใหญ่
จริงจังครับตัวใหญ่ครับ
อืมอืมอืมแล้วถ้านอกสนามอ่ะ
เออ
เออก็ยิ้มแย้มแจ่มใสเขาแหละ
เออ ตาม
<laughs>
ส่ง
สไตล์เขา
ตาตา
ส่งสายตาปิ๊ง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 ไปรอบสนามอะไรอย่างงี้
อ่า เจ้าชู้ไหมไอ้ณรงค์ศักดิ์วิงวอนเจ้าชู้ไหม
เออนี่ต้องไปถามเจ้าตัว
เฮ้ยไม่เป็นไรไม่ต้องห่วงมันออกไปแล้วไม่มีทางแก้ตัว
เออมันไม่มีทางมามาแว้งกัดเราได้พูดไปเลยพูดไปเลย
เราทำอะไรไม่ได้ทำอะไรไม่ได้หรอก
ไม่รู้ครับไม่รู้อันนี้ไม่รู้ครับ
ไม่รู้อ่ะไม่รู้อ่ะอ่า
เออ แล้วอีกคนหนึ่งที่ว่าเราสนิทเต้ยเต้ยเทิดศักดิ์
พี่เต้ยพี่เต้ยเต้ยเออเทิดศักดิ์
ใช่ครับโอ้คน นิสัยดีนะคนเนี้ย
อืม
รักแฟนรักแฟนมากเลย
อ่าอยู่หู
เฮ้ยมันมีอะไรหรือเปล่า
ค้างสายยี่สิบสี่เลยนะ
แล้วทำไมทีตอน
พี่ไปดูเลยค้างสายอยู่เลยนะเนี่ย
ละ แล้วทำไมตอนพูดถึงไอซ์เราไม่พูดให้มันชัดถ้อยชัดคำอย่างนี้อ่ะ
เออ
ไอ้ก็รักแฟนเขา
เออ
เออก็พูดให้ชัดถ้อยชัดคำตั้งแต่แรกนี่แฟนเขาดูเขางงเลยนะ
แล้วมันไม่ มันไม่ทันแล้วไงประเด็นอ่ะ
เป้าหมายที่เราแผนไว้ในอนาคตเนี่ย
อืม
เราตั้งเป้าไว้ว่าไงบ้าง
ได้แชมป์ลีกครับ
อ่าอยากได้
แล้ว
อืม
แชมป์ลีก
อยากกลับไปทีมชาติอีกครั้งครับ
อ่าก็คือหลักๆสองอันแชมป์ลีกแล้วก็กลับไปทีมชาติวันนี้จะเตะ
อืม
crossbar challenge แข่งกับเจ๊คุณต้องชิปคุณต้องคลาสสิกให้โดนคานให้ได้โอเคไหมลองไหม
ได้ครับ ลองครับลอง
พร้อมนะ
พร้อมครับ
โอเคโอเคไปดู
ไป
crossbar challenge จ้ะ
พร้อมนะ
พร้อมแล้วครับ
เอาเลยลูกแรกไป
ไม่เข้าไม่เข้าไม่ชนไม่ชน ไม่ชน ไม่ชน
เดี๋ยว
แป๊บหนึ่งนะตะกี้ มันดีใจเหมือนมันยิงประตูในไทยลีกได้เลยอะ
เออ
มา
น้องเนี่ยเขาเกิดมาเพื่อแข่งขันเดี๋ยวดำไป
บอกนะ ขออย่างเดียว เวลายิงอย่าชิปอย่าอย่าเล่นคลาสสิกไม่เอา
อย่าคลาสสิก อย่าคลาสสิก อย่าคลาสสิกใส่เต็มแรง
พร้อมนะ
เออ
สามสองและอะไรต่อวะสามสอง
ศูนย์เลยเจ๊ศูนย์เลย
อ๋อแล้วแล้ว
<laughs> นี่ถ้าเมื่อกี้จะงักแล้วโดนนี่เขียนแล้วนับเลยนะ
ไม่ได้ดิ มันเก่งไงต้องทำลายสมาธิมัน
อ๋อโอเค
สามสองไป
ใกล้อยู่นะใกล้อยู่นะฮะ ไปเจ๊ ไปเจ๊
อันนี้คือแข่งเตะสูงป่ะหรือไงเฮ้ยกติกาคืออะไรนะจำไม่ได้แล้วตะกี้
โดนคาน
เอาเหรอ
เออดาวยิงสูงสุดเรายังไม่ใช้
จบเลย
อืม
เออ
อย่าพึ่งนะ
เดี๋ยวมันไม่สนุกเดี๋ยวมันไม่สนุก
ไม่เอานะ
เดี๋ยวมันไม่สนุกเดี๋ยวมันไม่สนุก
ไม่เอานะ
เออ เออ เออเหมือนมันตั้งใจอ่ะพอพอทำลูกแรกไว้ก่อนเสร็จแล้วที่เหลือพอเจ๊ยิงเข้ามันก็ไม่ทำเฮ้ยต้องได้ดิ โอ้ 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 อันนี้ก็ต่ำเตี้ยเลี่ยดินเลย ยิงเลี่ยเหรอ
ความพอดีคืออะไรวะ
อ่าแล้วก็น้องชนะไปสองต่อศูนย์
เฮ้ยฟอร์มตกไว้สงสัยต้องไปซ้อมเยอะๆหน่อยเอาวันนี้สนุกสนานมากเลยนะกับพี่ก้องอธิปพงศ์
บ้าบอ ครับ
มุ่นพรายนั่นเองอ่ะเจอใหม่กับโต๊ะเล็กเช็คอินอินแน่อินชัวร์โรโรเริ่มฟุตซอลสวัสดีจ้
ครับครับค
สวัสดีค่ะ
า
รับไปเว้ยคนดู
เฮ้ย อยากเท่เลย